แบไต๋บุกวันนี้ผมบุกมาที่สจลนะครับสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังทำไมต้องมาที่นี่แหละคุณผู้ชมมันมีเรื่องน่าตื่นเต้นอยู่เรื่องหนึ่งนะครับรองศาสตราจารย์ดรเชษฐารัตนพันธ์นะครับเขาออกข่าวนะฮะว่าเขาสามารถจะสร้างกราฟีนเพื่อจะเปลี่ยนแปลงวงการยนตกรรมไฟฟ้าได้โอ้กราฟีนเนี่ยมันมาจากกราไฟต์นะครับกราไฟต์คืออะไรเล่าง่ายๆก็ไส้ดินสอที่เราใช้กันเอาเป็นว่าจากวัตถุดิบประมาณกิโลละ 3,000 บาทนะครับเมื่อมาสังเคราะห์ให้กลายเป็นกราฟีนได้มูลค่าดีดตัวขึ้นสูงอย่างกับบิตคอยน์กลายเป็นกิโลละล้านฮู้กาวหรือเปล่าไม่กาวเพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นทฤษฎีที่ถูกสร้างมาในปี 1940 แล้วนะครับและเพิ่งจะทำได้จริงแล้วก็ในโลกนี้ยังมีจำนวนผู้ที่รู้เรื่องนี้อยู่น้อยอาจารย์ก็เลยบอกว่านี่จะเป็น game changer จุดเปลี่ยนสำคัญเลยเข้าสู่ยนตกรรมไฟฟ้าที่ประเทศไทยน่าจะเป็นฐานการผลิตแบตเตอรี่และอื่นๆอีกจากกราฟีนนะครับวันนี้เรื่องใหญ่แบไต๋ขอนำเสนอครับ ก่อนอื่นก็ต้องเล่าให้ฟังก่อนนะครับว่ากราฟีนคืออะไรกราฟีนเนี่ยมันเป็นโครงสร้างอะตอมของคาร์บอน6ตัวที่เรียงตัวกันเป็นรวงผึ้งทำให้มีความแข็งแกร่งอย่างมากเลยก็เรียกว่าแข็งแกร่งกว่าเพชรเกือบ200เท่าเพชรที่ว่าแข็งก็สู้กราฟีนซึ่งมีโครงสร้างการเรียงตัวของอะตอมแบบนี้ไม่ได้นอกจากนี้กราฟีนก็ยังถูกนิยามว่าเป็นวัสดุที่บางที่สุดในโลกบางเพียง1ชั้นอะตอม
การใช้งานก็คือจะต้องนำตัวกราฟีนไปผสมกับวัสดุต่างๆ เช่นผสมในพลาสติกเพื่อทำเป็นเฟรมจักรยาน อย่างเช่นถ้าเสื้อที่ผมใส่ใช่ไหมฮะเป็นผ้าไหม
นี่กราฟีนนะฮะ
เป็นเสื้อกราฟีนฮะ
ฮะ
เสื้อ reduced graphene oxide
ว้าว
เอากราฟีนผสมเข้าไปในไหม ดังไหมของประเทศไทยเนี่ยฮะ ผสมแล้วก็
ก็คือผ้าไหมนี่แหละถูกไหม
ผ้าไหมฮะย้อมเข้าไปในเส้นด้ายผ้าไหม เส้นด้ายก็จะเหนียวทนขึ้น แล้วเราก็มาถักทอให้เป็นเสื้อ
ยังมีอะไรในอุตสาหกรรมอีกที่เอากราฟีนไปผสมได้
ก็ ไม้กอล์ฟเองก็จะมีส่วนผสมของกราฟีน การผสมก็จะทำให้ไม้กอล์ฟแกร่งขึ้นแต่เบา อาจจะผสมในพลาสติกหรือ ในไฟเบอร์ต่างๆ
ผมมองไปนี่เห็นมีชุดเสื้อเกราะกันกระสุนนี่อาจารย์วิจัยมา Bulletproof Vest อันนี้ก็กราฟีนเหมือนกัน
ครับ ใช่ฮะเราเริ่มต้นจากการพัฒนาตัว filament กราฟีนก่อน ก็คือเอาพลาสติกผสมกับกราฟีนของเรา แล้วก็ดึงมาเป็นเส้น filament นะฮะ
ฮะ
แล้วก็ขึ้น รูปโดยการใช้การพิมพ์สามมิตินะฮะ
อาจารย์ขึ้นรูปอะไรไว้บ้างฮะโชว์พวกเราหน่อยฮะ
อันนี้เป็นแผ่นเกราะที่เรามีความแข็งแกร่งสูงนะฮะเราจะนำไป test ดูว่าจำนวนชั้นเท่าไหร่ที่เพียงพอที่จะใช้ในการป้องกันกระสุนได้ เพราะว่าเมื่อผสมกราฟีนเข้าไปแล้วมันจะทำให้มีความแข็งแกร่งสูงขึ้นกว่าพลาสติกหลายเท่า
ผมขอจับได้ไหมฮะ
เบาแต่แกร่งฮะ
น้ำหนักไม่มาก <laughs> ไม่น่าเทสเลยเจ็บเลยล่ะคือมันแข็งจริงๆอ่ะมันแข็งมากๆด้วยนะฮะ ในเรื่องของการเอากราฟีนไปเป็น เขาเรียกว่าส่วนผสมใน สิ่งต่างๆที่จะเป็นนวัตกรรมเปลี่ยนโลกต่อไปคิดถึงอะไรบ้าง
กราฟีนที่เราผลิตได้นะ เรามองว่าประเทศไทยกำลังจะเข้าสู่ยุคของรถยนต์
ไฟฟ้าถูกต้องใครๆก็เปลี่ยนผ่านกันแล้วทั้งนั้นตอนนี้
ไฟฟ้า เราน่าจะ ตามทฤษฎีหลักการต่างๆของตัวกราฟีนเองเนี่ยก็คือนำไฟฟ้าดีแล้วก็ พื้นผิวสูงในการเหมาะในการเก็บประจุน่าจะมาใช้ผลิต แบตเตอรี่ที่เราเรียกว่าเป็นแบตเตอรี่กราฟีนได้ฮะ
เยี่ยม เยี่ยม
แล้วก็พยายามมองว่า ต้องใช้วัสดุในประเทศให้มากที่สุด
อ่า
รวมทั้งกราฟีนเองก็ต้องผลิตได้ในประเทศเพื่อจะลด
อ่า
cost
ผมอธิบายคุณผู้ชมนิดหนึ่งนะครับปัจจุบันนี้เนี่ยเราใช้ลิเธียมไอออนโพลิเมอร์ก็คือแร่ลิเธียมซึ่งปกติต้องไปขุดเหมืองกันแต่ว่าไอ้ทั้งหมดเนี่ยมันจะต้องนำเข้ามาจากต่างประเทศเพื่อจะเอามาทำเป็นแบตเตอรี่แต่อาจารย์กำลังจะใช้กราฟีนเพื่อจะแทนลิเธียมเหรอ
เราไม่ได้เอาตัวกราฟีนเอาแทน ลิเธียมนะครับ
อ่า
คือเราใช้ตัวกราฟีนเราลงไปเป็นส่วนประกอบหนึ่งของแบตเตอรี่เราเลย แต่ว่าแบตเตอรี่เราก็จะไม่
อ่า
ใช้ลิเธียม
ไม่ใช่ลิเธียมด้วย
เราใช้โมเดลอีกแบบหนึ่ง ใช้กลไกการเก็บประจุอีกแบบหนึ่งหน้าเริ่มต้นเองแบตเตอรี่เราก็ยัง
เออ
มีศักย์ไฟฟ้าหรือ voltage อยู่ที่ประมาณ 1.5 โวลต์ถึง 1.6 โวลต์
อ่า
ณ จุดวิจัยตรงนี้
ยังไม่เยอะนะ
ยังไม่เยอะฮะแต่เพียงแต่ว่าจำนวน
อ่า
cycle ที่เรา test เองก็เริ่ม มีจำนวน cycle ที่มาก
มากกว่าพันไหมปกติแบตเตอรี่ลิเธียมเนี่ยประมาณ1,000 cycle คือชาร์จได้1,000ครั้งชักเข้าชักออกเนี่ยของอาจารย์มากกว่าเปล่า
คือตามรายงานเองเนี่ยตัวแบตเตอรี่ตัวกราฟีนเองเนี่ยมีรายงานว่าได้ประมาณถึง 2,000 ถึง 5,000 ถึง 10,000 รอบเลย
โอ้โห
แต่ณ วันที่เราเริ่มต้นทำก็ยังอยู่ที่ประมาณเรา test แล้วประมาณ 500 ถึง 1,000 รอบเนี่ยเราผ่านแล้ว
ผ่านแล้ว
แต่เรากำลังจะพัฒนาสูตรต่างๆ หรือพัฒนาองค์ประกอบให้ได้ถึงตามทฤษฎี
แต่ว่าสิ่งที่อยากจะบอกคุณผู้ชมวันนี้ก็คือว่าถ้าเกิดว่าเรื่องนี้สำเร็จในไทยประเทศไทยได้ประโยชน์อะไรบ้าง
เนื่องจากกราฟีนมันมีประโยชน์หลายอย่างอยู่แล้วทำนวัตกรรมต่างๆก็ได้มากมายเนี่ยเราเลือกว่าตัวไหนที่เราควรจะเล่น
ฮะ อ่า อ่า
สุดท้ายเราตกลงจะเล่นแบตเตอรี่
นี่กำลังเฟื่องเลยตอนนี้ในประเทศไทยของเรานี่คนต่างๆกำลังจะเปลี่ยนผ่านเป็นรถไฟฟ้ากันหมดละ
ครับ เมื่อปี2ปีมาเราก็พัฒนาตัวเก็บประจุยิ่งยวดก่อนเมื่อประมาณปลายปีและต้นปีก็เริ่มพัฒนาตัวแบตเตอรี่
อ่า
จนเมื่อต้นปีเราก็พัฒนาต้นแบบสำเร็จนะฮะสามารถชาร์จและก็จ่ายได้จริงๆแล้วก็มีจุไฟฟ้าได้ระดับหนึ่งนะโดยที่แบตเตอรี่เราใช้ตัวกราฟีนเป็นองค์ประกอบแล้วก็ยังไม่มีองค์ประกอบของลิเธียมโดยที่ลายผลิตของเราก็ใช้เป็นลายผลิตที่เป็นปกติเนื่องจากมันไม่มีลิเธียมขั้นตอนการประกอบแบตเตอรี่เราก็จะปลอดภัยแล้วก็เครื่องจักรผลิตตัวแบตเตอรี่ก็จะไม่ซับซ้อนมากเพราะว่าการประกอบจะง่ายมากแต่ถ้าเรามีลิเธียมอยู่ในการประกอบจะต้องมีตัวป้องกันการ
อ่า อืม เออ
ติดไฟต้องตั้ง
มี clean room ต่างๆใช่ไหม
clean room แล้วตัว glove box แต่เราไม่มีเมื่อเราไม่มีปุ๊บขั้นตอนการผลิตจะถูกมาก
เยี่ยมเลยอาจารย์ก็เลยทำที่นี่ได้
ทำให้ ใช่ครับ
พอจะขอดูผลงานหน่อยได้ไหมว่าที่ประกอบแล้วเป็นยังไงไอ้แบตเตอรี่กราฟีนเนี่ยอยากเห็นน่ะ นี่ผมรู้สึกทึ่งมากเลยว่าเนี่ยอาจารย์อาจจะเรียกว่าคุยกับเราในสไตล์พูดน้อยนะแต่ว่าผลงานอาจารย์เป็นที่ประจักษ์นะนี่คือ paper วิจัยที่อาจารย์ส่งในระดับสากลเพื่อให้เขายอมรับ โอ้เนี่ยเหรออาจารย์
ครับนะโรงงาน
โรงงานต้นแบบผลิตอนุพันธ์กราฟีน
โชว์ให้อุตสาหกรรมมั่นใจว่ากราฟีนในประเทศไทยสามารถสร้างโรงงานได้จริงๆตัว
นี่
control ทั้งหมดนะฮะออกแบบโดยวิศวกรของเราที่อยู่ภายใต้ลาดกระบังของเรานะช่วยในการดีไซน์ตัว
ฮะ นี่
ขั้นตอนการทำงานทั้งหมดโรงงานนี้จะเป็นอัตโนมัติเกือบ 80% ครับเราใช้แบบที่เราคิดเองจากการวิจัยซึ่งเราจดสิทธิบัตรให้วิศวกรให้โรงกลึงต่างๆมาช่วยกันออกแบบตามไอเดียเราหมดเลยโมเดลทั้งหมดเนี้ย
นี่ ผลิตได้เอง
คิดค้นโดยคนไทยทั้งหมดนะเป็นต้นแบบ
นี่ มันจะมาเป็นผงดำๆก็คือไส้ดินสออ่ะใช่ไหม
นี่คือกราไฟต์ เป็นไส้ดินสอฮะไม่มี
ไส้ดินสอนี่แหละมา
ก็คือถูกเติมเข้าไปในถังแรกนี้คือแล้วก็เติมสารเคมีต่างๆสารเคมีจะทำปฏิกิริยากับชั้นคาร์บอนของกราไฟต์เพื่อให้เกิดการถ่างของชั้นให้ห่างขึ้น
ครับ ฮะ พอมันห่างปุ๊บค่อยแยก
จากนั้นเราก็ส่งต่อมาที่ชั้นที่ 2ถังที่ 2เนี่ยทำหน้าที่แยก
นี่โอ้โห
ผงกราไฟต์
ครับ
ที่มีการต่อพันธะกับขั้วของสารเคมีถังเริ่มต้นนะที่มีออกไซด์ออกซิเจนทำพันธะอยู่ต่อตัวอยู่นะฮะเมื่อแยกเสร็จแล้วจะถูกส่งต่อมาตรงนี้ถังนี้จะทำหน้าที่ลอกแผ่นบางๆกราฟีนออกมาเป็นจากกราไฟต์โดยใช้แรงกระแทกความถี่สูงไปกระแทก
ครับ นี่ อ๋อ ให้มันหลุดออกมา
ให้หลุดออกมาเป็นแผ่นฮะ
ที่อาจารย์โชว์จากต้นแบบเมื่อสักครู่ที่เป็นเหมือนโมเดลของ
ใช่ฮะ ใช่ครับ
เซลลูล่านั่นน่ะนะ
ทางนี้จะได้กราฟีนออกไซด์แล้วคือกราฟีนที่มีโครงสร้างและก็มีออกซิเจนต่อแขนอยู่กับรวงผึ้ง
มองเห็นได้ด้วยตาเปล่าไหม
มองไม่เห็นฮะต้องส่องด้วยกล้อง
ตอนออก มองไม่เห็นนะต้องส่องด้วยกล้องถึงจะรู้ว่าเป็น
ขยาย
รังผึ้งแบบนั้นนะ
ครับ
โอ้โหนี่
แล้วก็ถ้าอยากได้ reduce กราฟีนออกไซด์ปั๊มจะถูกส่งมาที่ถังนี้แล้วก็ลดจำนวนออกซิเจนลงก็จะได้เป็น
นี่
reduce กราฟีนออกไซด์จากถังนี้ product เราก็จะเป็นน้ำจะเห็นเป็นน้
อ๋อแต่ต้องใช้ RO water ด้วย
ำใน การผลิตทั้งหมดจะใช้น้ำเป็นน้ำ
RO
DI ครับ
โอ้โหนี่
น้ำ DI ส่งต่อมาจากน้ำ RO ฮะ
RO รู้จักแต่ DI คือน้ำอะไรฮะ
น้ำที่มีปราศจากไอออนครับมีประจุน้อยที่สุด
นี่คือผลิตภัณฑ์ที่ได้
เนี่ยฮะ ผลิตภัณฑ์อยู่ในน้ำ
เป็นน้ำแบบนี้ออกมาโอ้โหก็เหมือนในตัวอิเล็กโทรดเมื่อสักครู่นี้
ครับ ใช่ครับ
ใช่ไหมอาจารย์ที่เป็นน้ำอยู่ในขวดแบบนั้น
ใช่ครับ
โอ้โหนี่เข้าใจแล้ว
product แรกจากโรงงานจะเป็นน้ำถ้าต้องการเป็นฝุ่นเป็นผงก็ เข้าเครื่องอบเตาอบก็จะเป็นผงออกมาได้
อ๋อ
ถ้ากระบวนการผสมอย่างซีเมนต์อย่างพลาสติกจะควรใช้น้ำครับแต่เป็นแบตเตอรี่เราจะใช้ผงเพื่อไปผสมกับสารอื่นแล้วก็เติมน้ำยาเข้าไป
ควรใช้น้ำแบบนี้ ผมมั่นใจว่านี่จะเป็นจุดที่สร้างมูลค่าเพราะว่ากิโลละล้านนี่คือกิโลที่เขาซื้อขายกันอยู่ในตลาดปัจจุบัน
ปัจจุบันที่เราขายกรัมละ 2,000 ถึง 6,000
2 ล้านถึง6 ล้านบาทมากกว่า1 ล้านตายละ ผมนึกว่า เรื่องนี้ขายได้กิโลละล้านสรุปคือกิโลละ2 ล้านถึง6 ล้านเดี๋ยวต้องพาดหัวคลิปใหม่เลยขอบคุณสำหรับความรู้อาจารย์นะแต่ว่ายังไม่จบนะ เดี๋ยวผมขอกลับไปที่แลบเพื่อไปดูว่าจากกราฟีนตรงนี้เนี่ยมันจะกลายไปเป็นแบตเตอรี่ได้ยังไงเพราะวันนี้เราบอก game changer นี่กราฟีนจะเปลี่ยนอุตสาหกรรมแบตเตอรี่รถยนต์น่ะ
ครับ ครับ
ขอไปดูหน่อยฮะ
ได้เลยครับ
ไป เห็นโรงงานแล้วก็ต้องเห็นผลของงานด้วยอาจารย์และนี่นักวิจัยก็ตามมาด้วยนะมาอยู่กับพวกเราด้วยในที่นี้สวัสดีนะครับสวัสดีนะครับโอ้เยี่ยมเลยผลงานนี้ยอดเยี่ยมแต่อยากเห็นว่าผลลัพธ์เป็นยังไง
ครับ
นี่
เป็นต้นแบบของแบตเตอรี่กราฟีน
ฮะ
ที่เราวิจัยและพัฒนาต้นแบบขึ้นนะฮะจะเห็นว่าทำให้มอเตอร์หมุนแล้วก็หลอดไฟสว่างนะฮะ
ฮะ อันนี้ไม่ได้ต่อปลั๊กพ่วงอะไรอยู่ข้างล่างนะไม่มีนะคือก้อนแบตกราฟีนนี่แหละที่อาจารย์บอกเนี่ย
ครับไม่มีฮะ ที่เป็นต้นแบบแบตเตอรี่กราฟีนของเราเลยครับ
นี่ไหนมีพิสูจน์ทราบยังไงได้บ้างไฟติด
โดย
นะไฟติดอยู่เปิดหน้านี่แล้วก็แบตเตอรี่นี้เปิดอยู่ นะฮะ กระบวนการทำยังไงบ้างถึงจะมาเป็นก้อนแบตแบบนี้ได้อันนี้เรียนตรงๆนะใหญ่กว่าที่เราใช้ในท้องตลาดนะท้องตลาดจะเล็กกว่านี้เยอะเลย
ครับ
2A 3A และอาจารย์ทำใหญ่ขนาดนี้อันนี้มัน เขาเรียกว่าอะไรนะมันเป็นไซส์มาตรฐานของโลกหรือเปล่า
เป็นอีกไซส์หนึ่งที่ใหญ่ขึ้นมาเพราะเราต้องการโชว์ให้เห็นว่าเราพัฒนาแบตเตอรี่ ได้เองจริงๆนะถ้าเราทำ standard เหมือน ทั่วไปก็จะอาจจะว่าไม่ใช่ของเราเราก็เลยพัฒนา ขนาดไซส์ที่มันต่างจากที่อื่นครับแล้วก็ในอนาคตจากสูตรที่เราใช้ก็จะใช้กระบวนการอีกแบบอื่นก็ได้ฮะอาจจะไม่ใช่การประกอบแบบนี้ก็ได้
อ๋ออันนี้เป็นต้นแบบ
ครับเป็นต้นแบบ
เลยใหญ่ได้ไม่เป็นไร
ครับ
โอเค
สำหรับแบตเตอรี่กราฟีนของเราข้างในก็จะมีตัวกราฟีน
ฮะ
เป็นส่วนประกอบนะครับเป็นกราฟีนอันนี้เป็น
นี่
reduced graphene oxide นะครับ
ฮะและอันนี้แหละเห็นเป็นน้ำอันนี้คือหมึก หรือเปล่า
ในส่วนประกอบของแบตเตอรี่เราใช้ตัวกราฟีนออกไซด์ทำหน้าที่เป็นตัวกักเก็บประจุให้ในจำนวนเยอะแล้วก็ใช้ reduced graphene oxide ในการทำให้ประจุไฟฟ้าเรานำกระแสได้เร็วขึ้นครับ แล้วก็ใช้ทั้งกราฟีนออกไซด์และ reduced graphene oxide ผสมด้วยสัดส่วนที่เหมาะสมเพื่อพัฒนาเป็นขั้วไฟฟ้านะฮะก็จะถูกสกรีนลงในโลหะบางนะครับแล้วก็ประกอบเป็นขั้วบวกขั้วลบแล้วก็ตัวกั้นขั้วไฟฟ้าแล้วก็เติมอิเล็กโทรไลต์ประกอบเป็นกระบอกขึ้นมาแบบนี้ฮะ
นี่ เยี่ยม โอ้โห สุดยอดเลยอย่างที่อาจารย์บอกไว้เลยนะครับว่ากราฟีนเป็นวัสดุที่ทั่วโลกรู้จักกันดีแล้วก็มีวิจัยอยู่แล้วแต่ปัญหาคือจะผลิตขึ้นมายังไงล่ะครับในปริมาณมากๆมากให้เพียงพอกับความต้องการทางด้านอุตสาหกรรมซึ่งประเทศไทยเราสจล.แห่งนี้แหละครับทำได้ครับก็คือจะใช้เทคนิคทางเคมี ลอกเอากราฟีนออกจากชั้นของกราไฟต์ซึ่งวิธีนี้ใช้ต้นทุนการผลิตต่ำแล้วก็ผลิตกราฟีนได้ปริมาณมากก็ถือว่าเป็นความสำเร็จของคนไทยนะครับที่คิดวิธีนี้ได้ซึ่งอาจารย์แกก็ไม่ได้หยุดแค่นี้นะครับแกยังพัฒนาต่อไปถึงการสร้างต้นแบบแบตเตอรี่กราฟีนซึ่งจะนำไปสู่การผลิตแบตเตอรี่สำหรับรถยนต์ไฟฟ้าในอนาคตนี้ด้วยโดยใช้วัสดุกราฟีนซึ่งถือว่าเป็นความหวังให้กับวงการแบตรถยนต์ EV ของไทยได้ต่อไปเลยผมหนุ่ยพงศ์สุขทำเรื่องนี้มาเนี่ยตั้งแต่ปี 1998 นะครับว่าการเจอนักวิจัยในห้องแลบเจอคนที่คิดค้นพัฒนาแต่เราตั้งคำถามเสมอเลยใน 20 กว่าปีที่ผ่านมาว่าเอ๊ะทำยังไงให้งานวิจัยไทยซึ่งก็ทำได้หลากหลายเยอะแยะเต็มไปหมดเนี่ยออกมาเป็นผลิตภัณฑ์จริงได้ตรงนี้ก็ต้องได้กลุ่มทุนหรือบริษัทใหญ่ที่เขาจะจริงจังกับการสเกลหรือขยายขนาดจากสิ่งที่อาจารย์ทำได้ในห้องแลบเนี่ย
ครับ ครับ
ไปเป็น plant หรือไปเป็นโรงงานการผลิตได้จริง
กราฟีนเนี่ยมีบริษัทลงทุนเป็นโรงงานขนาดใหญ่แล้วส่วนต้นแบบแบตเตอรี่เนี่ยเราอยู่ระหว่างการเจรจาหลายๆบริษัทว่าบริษัทไหนที่สนใจที่จะขยายแบตเตอรี่กราฟีนต่อ
โอเคถ้าผมจะพิสูจน์ทราบจากสิ่งที่วันนี้ผมตามข่าวมาแล้วมาคุยกับอาจารย์เนี่ยก็คือณขณะนี้กราฟีนอาจารย์คิดค้นสำเร็จแต่กราฟีนจะกลายเป็นส่วนประกอบของลิเธียมไอออนหรือไม่ใช่ในอนาคตต่อไปเนี่ยอยู่ที่ผู้ที่จะซื้อวัตถุดิบกราฟีนนี้ เอาไปทำต่อถูกไหมครับ
ใช่ครับ
ฉะนั้นอันนี้ก็ต้องโปรโมทเยอะเหมือนกันนะว่าทฤษฎีของอาจารย์ในการจะเอากราฟีนที่อาจารย์คิดค้นไปบวกกับสมการอื่นอย่างที่บอก
ก็ได้ใช่ครับ
แต่วันนี้เราคุยกันในคอนเทนต์นี้อาจารย์ยังขอเก็บไว้เป็นความลับทางการค้านะครับก็คงจะไม่สามารถเผยแพร่ได้โดยง่ายถ้าไม่ได้มาติดต่ออาจารย์ว่าง่าย
ใช่ครับ
นี่นะฮะผู้ชายคนนี้ดูมีปริศนาหลายเรื่องเหมือนกันนะครับวันนี้ผมสัมภาษณ์ผมก็เหนื่อยเหมือนกันวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะครับรองศาสตราจารย์ดร.เชษฐารัตนพันธ์นะครับจากภาควิชาฟิสิกส์คณะวิทยาศาสตร์สจล.สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังขอบคุณอย่างยิ่งครับ
ครับ ครับ ครับขอบคุณมากครับ
ขอให้ประสบความสำเร็จในเรื่องนี้และประเทศไทยต้องเป็นฐานการผลิตที่ดีของเรื่องแบตเตอรี่ที่มาจากกราฟีนคุณผู้ชมครับชอบกดไลค์ใช่กดแชร์กด
ถูกต้องครับ
Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามแบไต๋เราจะมีเรื่องดีๆแบบนี้มาให้คุณเสมอ ชอบช่วยแชร์ด้วยนะครับ